โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลประกันนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องสุดยอดครอบครัวไร้เทียมทาน อี พี ที่สิบสาม สิบสองนะครับผมก็ไปเริ่มอ่านกันเลยไม่พูดเยอะทุกคนนะครับไม่มี อี พี ที่สิบสามนะมีแค่สิบสอง แกคงอยากจะตายมากสินะถ้างั้นมาดูกันว่าใครจะตายก่อนเอาไปกินน้อยหนาซะ น้อยหนาสามลูกฟิวอาจารย์ใหญ่มา นี่มันสุดยอดไปเลยถ้าหากว่าระเบิดสามลูกนี่เกิดระเบิดขึ้นมาข้าคงได้ซ่อมโรงเรียนครั้งใหญ่เลย แน่อะไรเนาะ อาจารย์เกาคุณทำเกินไปแล้วนะครับ ท่านผู้อำนวยการข้า เอื้อ ตาแก่ตระกูลเก่าเองก็เป็นเพื่อนของข้าแต่ข้าก็ไม่ไว้หน้าหรอกนะอย่างไรก็ตามต่อจากนี้เจ้าจะไม่ใช่ผู้คุมกฎของสถาบันอีกต่อไป เข้าใจแล้วครับ ซีจินเจ้าตามข้ามาครับ ข้าคงต้องไปก่อนฝากผู้เจ้าดูแลหลินโป้ด้วยล่ะ เจ้าจงกลับบ้านไปและอย่าออกไปไหนเด็ดขาดแล้วรอคอยผลสรุปที่ทางสถาบันจะแจ้งให้เจ้า ครับท่านผู้อำนวยการ ซีจริง แน่จริงก็เข้ามาสิเปล ปัญหาจบแล้วรีบไปที่ห้องเรียนกันเร็วเข้าไอ้เจ้าซีจริงมันดวงดีจริงๆที่ท่านผู้อำนวยการมาช่วยชีวิตมันได้ทันเวลาพอดี มันก็ไม่แน่หรอกเมื่อกี้ข้าเห็นซีจริงมันไม่กลัวอาจารย์เกาแม้แต่นิดเดียวข้าเกรงว่าเขาเองก็มีแผนการเตรียมไว้เหมือนกันแต่ถ้าไม่มีเขาได้ตายแน่นอน ใช่บางทีเมื่อกี้เขาอาจจะต้องตายแล้วแต่ดูจากสถานการณ์เมื่อกี้แล้วข้าว่าอย่าไปมีเรื่องกับเขาจะดีกว่ามั้งไม่งั้นอาจารย์เป็น อาจจะเป็นอย่างอาจารย์เกาก็ได้นะเงียบหน่อยอาจารย์เกากับเกาเฉินยังอยู่ที่นี่ไม่แน่พวกเขาอาจจะคิดที่จะล้างแค้นซีจินผู้ กู้หน้าก็ได้ เกาเฉินเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไรแต่ข้าทำให้ท่านต้องมาเจ็บปวดด้วย ต่อจากนี้เจ้ากลับบ้านไปพักผ่อนแล้วเราค่อยหาโอกาสจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ซะ ซีจริงระเบิดของเจ้านี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจยิ่งนักข้าขอเอามันไปปรึกษาได้ไหมล่ะ ท่านผู้อำนวยการหลังจากที่ท่านศึกษามันเสร็จท่านอย่าเอาอาวุธลับของข้าไปเผยแพร่ให้คนอื่นรู้เชียวนะครับ ถ้าหากว่าข้าไม่ มาไม่ทันเวลาข้าเชื่อว่าระเบิดของเจ้าสามารถต่อกรกับเจ้าจีเฉิน เจ้าชีจินได้แน่นอนแต่เจ้าเองก็อยู่ใกล้เขา เจ้าวางแผนที่จะหนีออกมายังไง ข้าเองก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเหมือนกัน แต่ปัญหาร้ายแรงจะต้องเกิดขึ้นหลังจากระเบิดครั้งใหญ่แน่นอน ในครั้งแรกได้เจอคนของสกุลเกามั่นใจว่าจะต้องชนะข้าได้แน่ ข้าจึงตัดสินใจตัดสินว่าจะเป็นหรือตายก็ไปซะ เสียจริงเจ้านั้นยังเด็กนักและความแข็งแกร่งของเจ้าเองก็ยอดเยี่ยม ส่วนพ่อแม่ของเจ้าเองก็เป็นถึงเจ้าแห่งโลกวิญญาณ เจ้ามีเส้นทางชีวิตที่ยอดเยี่ยม ผู้คนส่วนใหญ่มักจะบอกให้ใช้ชีวิตด้วยความพอดีและหวาดกลัวที่ตาย พวกเขาจะพยายามรักษาชีวิตและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง แล้วเจ้ากลายเป็นคนบื้อชีวิตแบบนี้ได้ยังไงกัน มันแปลกมากๆเลยแฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนนี้เรากำลังถูกสงสัยโดยผู้อำนวยการอยู่ เราควรจะทำยังไงดี หรือควรจะบอกเขาไปตรงๆ ยังไงซะเราเองก็ไม่มีอะไรจะต้องปิดบัง ท่านผู้อำนวยการจริงๆแล้วข้าเสียจริงทุกๆคนต่างก็ต้องมีความลับกันทั้งนั้น มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าหากว่าเจ้าไม่พูดมัน แต่ยังมีอีกเรื่องที่ข้ายังกังวลอยู่ ทำไมเจ้าต้องเข้าไปช่วยลินโป้ถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ ข้าคิดว่าเจ้ากับมูชินหลานคบกันแล้วซะอีก ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดจะสร้างหาเรื่องหรอกนะ มันเกิดอะไรขึ้นกัน กับครูของโลกนี้กันแน่เนี่ย ข้าก็แค่ไม่สามารถยืนทนดูคนพวกนี้กลั่นแกล้งคนอื่นได้เท่านั้น แต่ทุกคนกลับไม่สนใจมันเลย เพราะงั้นเจ้าก็เลยเข้าไปจัดการมันถึงแม้ว่าตัวเองจะต้องตกอยู่ในอันตรายงั้นหรือ ท่านผู้อำนวยการท่านอาจารย์อาจจะยังไม่เข้าใจมันดีในความจริงแล้วข้านั้นเคยเป็นคนที่ขี้ขลาดไม่กล้าที่จะทำอะไร ข้าได้เห็นถึงความไม่ยุติธรรมมากมาย สิ่งที่ผิดก็มากมาย แต่เป็นเพราะความอ่อนแอขี้ขลาดของเขา ทุกสิ่งก็เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนไป ท้ายที่สุดข้าก็ได้เกลียดทุกคนแม้แต่ตัวเอง พาตัวเองออกห่างผู้คนและหลีกหนีจากโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อเทียบกับการมาที่โลกอื่นหรือฝึกฝนพลังแล้วบางทีการเปลี่ยนแปลงจิตใจของตัวเองของเราอาจหมายถึงการเกิดใหม่ที่แท้จริง ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะทำอะไรก็ตามที่ข้าคิดว่ามันถูกต้องและข้าจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ถ้าหากว่าข้ายังแข็งแกร่งไม่พอข้าก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกและกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุด ข้าต้องการที่จะกลายเป็นเจ้าแห่งโลกวิญญาณ โอเคครับผมก็จบมาแล้วนะครับกับเรื่องครอบครัวไร้เทียมทาน อี พี ที่ สิบสอง นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะครับผมอ่านเป็นกันได้ก็ขอไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ